ขอมือหน่อย ขอมือ ขอมือ ตรงนี้ ยื่นมา ยื่นมา
ไอ
ได้แค่นี้ได้แค่นี้
หนูได้แค่นี้ค่ะ อาหารเขาว่าเยอะมาก แต่ว่าคือราคาก็สูงพอสมควร คือจะบอกว่ามีปัญญาสั่งได้แค่เฟรนช์ฟราย ไปตามแม่ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับอย่ามาแอ๊บนะคะ วันนี้จะทำคอนเทนต์ก็คือ vlog 1วันนะคะ vlog 1วันของเราจะทำอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพวกเราอย่ามาแอ๊บ
อย่ามาแอ๊บ reaction
reaction
นี่ละนี่ละ
นี่ละนี่ละ
เมื่อกี้นะคะก็คือถ่าย reaction เพลงไปนะคะของ LE SSERAFIM เขา comeback ใหม่เนาะในมินิอัลบั้มนะคะฝากไปดูคลิป reaction เพลง Easy แล้วก็เพลง Smart ด้วยนะคะนี่ ฝากไปดูด้วยนะคะเดี๋ยวจะไปไหนกันต่อก็ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
Feel ว่าจะหลับสักสองสามตื่น ตื่นทีปี3000แล้วก็ไปเที่ยว รอดูนะคะ
นี่แหละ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 ไปค่ะไปเจอกันไม่รู้ตอนไหน
เจอกันค่ะสักคำอำป้อน ค่ะตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปคาเฟ่นะคะ คาเฟ่น้องหมาชื่อว่า Big Dog นะคะ ซึ่งเราสองคน Big Foot กำลังจะไปเยี่ยม Big Dog นั่นเอง
นี่แหละ
Big Foot เอยโย Big Foot
ตีนใหญ่ สุด เย้ตอนนี้เราก็ถึงกันที่ Big Dog Cafe แล้ว สวัสดีค่ะ น้องมาต้อนรับ คือจะบอกว่าหมาน่ารักมาก คือ
แม่ดูข้างหลังแม่
นี่แหละนี่แหละมีม้าด้วย
มา
ก็คือภายในร้านน้องก็จะเดินแบบว่า น้องจะเดินต้อนรับอย่างนี้เลยเห็นปะ นี่แล้วก็มีตัวใหญ่ด้วย แล้วคือไม่ใช่มีแค่หมาหรือสุนัขนะคะ
ตรงนี้มีลิงแชมเปญซีด้วย แต่ตอนนี้ต้องแชร์
คือต้องบอกว่าไม่ใช่มีแค่ หมา
ตอนนี้มีแก้วหน้าม้า
มีน้อง
คนสวยมาก
น้องน่ารัก ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย ฮิว แกน้องแบบว่าหน้าแบบว่าเจือนอะแล้วเราต้องเข้าไปตรงนี้ใช่ปะ
อะไรครับว่า
โอเค โกโก้ คุณค่ะ นี่ไงน้องมาหาแล้ว น้องหาแล้ว น้องทักทาย
And this one the option
ก็คือจะมีแบบว่าพี่พนักงานเขาแบบว่าไอ้นี่ให้ความรู้เกี่ยวกับพันธุ์ว่ามี
อธิบาย
โตน้ำลาย
พันธุ์อะไรบ้าง แล้วคือแบบว่าน้องตัวใหญ่มากดูดิ ตัวใหญ่จริงๆใช่ไหมลูก
อันนี้ชื่อน้องกาโต้ค่ะ
กาโต้
กาโต้ โอ้กาโต้ ไอ้ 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 สวัสดีครับ มาไหม
คือเมื่อกี้ยายเกียอยากเล่นกับหมาหน้าหมีแต่น้องไม่มาหาเลย
เออน้องไม่มาหาเลยอ่ะ
น้องเดินหนีเพราะว่าเจอหมีตัวใหญ่กว่านั่งตรงนี้น้องเลยไม่มา
แล้ว จบ ดูดิดูน้องดิ
น้องทานได้แค่ขอบ
เอ้ยเอ้ยขอ
น้องทัน
น้องแพ้โปรตีนไก่ค่ะทำให้ผิวหนังเขาร่วงไม่ใช่
ขอ
ทำให้ร่างกายคิดว่าขนเป็นสิ่งไม่จำเป็นสำหรับร่างกาย แล้วเขาจะขนร่วงบางท่านจะคิดว่าน้องเป็น
เออ อุ้ยได้เยอะได้เยอะ
ไข่ตุน
ได้เยอะ
ไข่ตุน
เอ้ยลูกเอ้า
เออ
นะ
เดินไม่ได้มา
ไอ้
เอียงคอหอมกลางเลย
ไอ้
หิวบ่
ไอ้
เอานะ
ไอ้
ไปแกขอมือ
บิสกิตเฮน ขอมือหน่อยบิสกิตขอมือค่ะขอมือหน่อยเร็วๆเอาไหมขอมือเร็วๆเอาไม่เอา
ไม่เอาครับอย่าง
ต้องหยิบเหรอต้องหยิบถึงจะเชื่อเหรอ ขอมือหน่อย
ไอ
ต้องหยิบถึงจะเชื่อต้องหยิบถึงจะเชื่อใช่ไหม
้ <laughs>
ฮะ ซีซี่ทำอะไร
เดซี่ซิท
ขึ้นไป
ไอ้ แกน้องจ้าบอะ
ขอมือหน่อย ขอมือขอมือตรงนี้ยื่นมา ยื่นมา
ไอ้
ได้แค่นี้
หนูได้แค่นี้ค่ะ
ได้แค่นี้ ล้มไหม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 
เออ <laughs> เก่ง งำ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 
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
งำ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 
ขอ10 นาที ไปแล้วเดี๋ยวมา Set number 5 have
เซตนี้ เป็นเซตที่ 5 ค่ะ ตัวนี้จะชื่อน้องฟูจิ Japan อากิตะอินุ
and another one.
นั่งนั่งไหมหมุน
เอ้ย
นั่งลงหมุนอีกรอบ
เอ้ย
นั่งลงหมุนอีกรอบ
โอเคทำลายประสาท
นั่งลงขอมือ สองข้างโอเค
น่ารัก
ชื่อน้อง BC Alaskan Malamute Standard Size จะเป็นตัวเมียตัวเดียวในเซ็ต น้องของประเทศแคนาดาค่ะ
เอ้ย ฮัลโหล
แต่นี้ใส่ แล้วก็ตัวนี้น้อง
โอ้
S2 เป็น Giant Alaskan ค่ะ
เออไอ้ถูก
ที่สามารถใช้ล่าสุนัขสายพันธุ์เดียวกันกับเขาคนละสายพันธุ์และสามารถใช้ล่าหมาป่าได้
And
Good job
เป็นน้องคนนี้นะคะ ที่กระโดดข้ามห่วง ของเราเมื่อกี้
บ่วงครับไม่ใช่ห่วง
บ่วง นี่แหละได้กีฬาลาบหมา
เอ้ยขอ ไอ้
อีกข้างหนึ่งขอจับด้วย
ไอ้
อ่ะทางโน้น
ไอ้ น่ารักจังเลยลูกชื่ออะไรคะเนี่ย หนูชื่ออะไรคะลูก
เอาไหมเอาไหม เอาไม่เอา
เอา
เอาเปล่าเอาเปล่า กินเปล่า กินไหม เอออ่ะ
วิ ละลายไปแล้วค่ะ คืออาหารเขาอะเยอะมากแต่ว่าคือราคาก็
เขา
สูงพอสมควร
มันเป็นปกติ
มันเป็นปกติค่ะ
เป็นไง เป็นไง
อร่อย
ก็เฟนปะ
เป็นไฟ เขาจะบอกว่ามีปัญญาสั่งได้แค่เฟรนช์ฟราย นี่ละนี่ละนี่ละ นี่แหละนี่แหละ
เออ
ไปตามแม่
นี่นะคะเขาเรียกว่าแรปในดงน้องสุนัขจริงๆมาน้องแรป
ให้พี่
ไปพี่ไป
โอ้ลูกค้าระวังเจ้าตัวมาเมสีดำดีๆนะคะเจ้านี้เด็กแสบเลยค่ะ ชอบฉี่ใส่ขาลูกค้าใช่ระวังรองเท้าดีๆนะคะ
หนูทำอะไรกันลูก
หนูอ้าวทำไมไม่เรียกฉี่
นี่ไงฉี่ใส่ขา
อ้าวไอ้จ๋า
จบ
โอ้ฉี่ใส่เท้าพี่
นี่
เอาไปล้างเท้าก่อนหนู
ได้ค่ะโอ้ย เต็มคอพี่แล้วลูก ขอบคุณครับก่อนเลยขอบคุณครับ Thank you อ่ะ thank you
ขอดมหน่อยขอดมหน่อย
เร็ว thank you ปึ๊บปึ๊บ thank you ก่อน
คือ ลืมถ่ายตอนออกมาจากคาเฟ่แล้ว ตอนนี้ก็คือ เราได้ไปแวะที่ เดอะไนน์พระรามเก้ามาไปซื้อของมา แล้วก็ <laughs> เหนื่อย ฉันเดินตีนแตกมาก แล้วก็เธออ้วนสองคนอะเดินอะ คิดดูดิ
โอ้ my god
เดี๋ยวเราจะสรุป ให้ฟังว่าคาเฟ่ ที่เราไปนั้นเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้คือ เรามากินข้าวบ้านพี่สาวก่อนนะคะ
เราจะสรุปให้ฟังในห้องพี่สาว
เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังสภาพคือ เอือดอิงมาริอิงแอเวอร์ เจอกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องพี่สาวแล้วเรียบร้อยนะคะพี่สาวจะทำอะไรให้กินคะวันนี้
ขนมจีนน้ำยาปลาไม่ใช่น้ำยาปลาเดี๋ยวมันต้องบอกน้ำยา ป่าลูกชิ้นปลา
น้ำยาปลาลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลา สูตรจากแม่ฟอร์มยโสธร
นี่ละนี่ละ เขามีลูกเล่นยโสธรเขามีลูกเล่น
นี่ก็มีอยู่นะ นี่เป็นคนยะโส
จบ
โอหัง
ยะโสโอหัง
ที่สุด แล้วก็นี่ก็จะเป็น
Hi.
ผัวพี่สาวนะคะ
Poor Noi.
ผัวหน่อย นี่ละ
แล้วเมียหลวงคือถ่ายวิดีโออยู่
เหลืองถ่ายวิดีโออยู่
นี่ละ แล้วหน้าเราคือ โอ้ มะนาวขวดจึง
จะบอกว่านี่คือ
ฮะ
แกเคยเป็น
บาร์เทนเดอร์
บาร์เทนเดอร์ manager มาก่อนผู้จัดการบาร์เทนเดอร์
นี่ละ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 
ว้าว That's
Bar manager
nice
bar manager มาก่อน
vibe.
คิดว่า body
ว้า
นี่นี่
เมาให้เต็มที่ไปเลยค่ะอย่าไปเขินเมาให้
แล้วนะ
Oh my god you put the egg
Yeah.
มันคือไข่ขาว
ใส่ไข่ขาว
อ๋อ
แต่เขย่าให้มัน fluffy
ใช่มันจะเป็นฟองฟอง
อืม
Yeah you show
คุรุซาสกิ
Yeah
Count to 10.
professional
1, 2, 3, 4,
4 5 6 7
5, 6, 7, 8,
8 9 10
9. And there we go.
นี่แหละนี่แหละ
Done. Easy peasy.
เฮ้ยเบาๆ
คือพ่อใหญ่เขากล้ามโตเนาะ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ เขาห่วงแล้วเขาห่วง
ฮะ ไม่ห่วงค่ะ
ดูกล้ามพ่อใหญ่สวดทรงเนาะ
ได้แค่ดูอ่ะเนาะ
Try it.
ลองค่ะ
ลองค่ะ
นี่นะ คะ
It's good.
What?
ไม่ค่อยแข็ง
ไม่ได้กลิ่นคาวของแรกไข่ขาวเลยมึงชิม
Okay. First time I try this one.
It's good. It's a sour.
Ooh,
เป็นไง
ไม่ได้กลิ่นคาว
I like it.
Yeah. Sad.
อร่อยอ่ะ
จวด
อ๋อโนค่ะ
กินปลอมมาก
อีดอกเหมือนสาโทอ่ะเหมือนสาโทบ้านคุณอะ
สาโทอีกแล้ว
Thank you พี่ขาว
You're welcome. I think it's delicious.
Yes.
อร่อยนะ
อร่อย
แซ่บ
วันนี้ก็คือเราได้ไปแบบว่าคาเฟ่หมามาเนาะ Big Dog Big Dog Cafe เนาะอยู่ที
อือฮึ วังทองหลาง
่วังทองหลางนะคะ
อือฮึ
อยู่ลองหาค้นหาดูในGoogle Map ดูนะคะ คือจะบอกว่าสำหรับใครที่ชอบหมาหรือรักหมาอะไรเงี้ย
อือฮึ
คือก็สามารถพาหมาตัวเองอะไปได้นะ เออ พาแบบว่าหมาของตัวเองไปได้ หรือจะไปเล่นกับน้องก็ได้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่า คือน้องจะมีรอบในการปล่อยออกมาในแต่ละเซตเนาะ เออคือ
อือฮึ
น้องมีตั้งแต่หมาเล็กยันแบบว่าหมาใหญ่มากอะไรเงี้ย
แล้วก็เป็นหมาที่อันตรายหมาล่าเนื้ออะไรพวกนั้น
เออหมาล่าเนื้ออะไรเงี้ยก็มีแต่ว่าหมาอันตรายอ่ะเขาจะไม่ให้เราเข้าไปเนาะก็คือจะให้อยู่รอบนอก
ใช่เขาจะให้ยืน อยู่ใกล้
แต่ว่าจะบอกว่าร้านน่ะน่ารักมากข้างในอ่ะ
ๆอือฮึ
อาหารก็คิดว่าน่าจะอร่อยเพราะว่าคือเรามีงบกินแค่นั้น เรามีงบกินแค่นั้น
ไม่ให้กินข้าวกับน้ำพริก ดีละดีละ
ไม่ก็คือแบบว่าเออไม่ค่อยอยากจะไปเสียเงินกับของกินในนั้นเท่าไหร่ก็คือ
เออ
อยากแค่แบบไปเล่นกับน้องเนาะเพราะว่าเออเรามีเหตุการณ์แบบว่า
ไป อืมอืม
เครียดจากการแบบว่าทำงานหรือเครียดจากแบบว่าอะไร
อืม การใช้ชีวิตประจำวัน
การใช้ชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าอยากหาที่แบบว่าเออเติมความสุขให้ตัวเองอะไรเงี้ยคือเป็นคนชอบหมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเป็นคนชอบสัตว์อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่า
ผ่อนคลาย อือฮึ
เออ ลองไปคาเฟ่หมาดูไปละลายพฤติกรรมตัวเองแบบว่าเออเล่นกับหมาเล่นอะไรอย่างที่ทุกคนเห็นอะไรเงี้ย
อืม
นั่นแหละมันก็คือไม่ได้บอกว่าเอาความเครียดไปลงที่น้องแต่คือเราแค่ไปปลดปล่อยความเป็นตัวเองก็คือ เราแบบ ไปแบบว่าเออหาสิ่งเติมความสุขในชีวิตเราอะไรเงี้ยเพราะแกฉันจะบอกตรงๆนะหมา
อืม
คือช่วยเราได้แบบเยอะมากๆ คือเติม feeling เราได้แบบว่าเยอะมากๆเลยแบบว่าดีอ่ะ คือมันอ้อนเนาะมันเล่นมันสนุกมันอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบเออหมด energy แล้วเราไปเอา energy จากตรงหมาแทนเราไม่ได้เอาแบบพลังลบไปให้หมา
อืม
นั่นแหละก็คือแนะนำให้ไปนะคะ Big Dog Cafe เนาะ
อืมมาข้อดีข้อเสียมา
อืม
ข้อดีของคาเฟ่นี้
ข้อดีของคาเฟ่นี้คือมีหมาเยอะหมาเยอะมากถ้าใครที่ชอบหมา บอกเลยว่าต้องห้ามพลาดหมาเยอะมาก
อืม
แล้วก็แบบว่า
อันดับสองฉันให้ บริการดีพนักงานดี
อ่าใช่
ใช่เขาพูดพอเขาแนะนำดี
ใช่เขาให้ความรู้เกี่ยวกับหมาแต่ละสายพันธุ์ด้วยอะไรเงี้ยเอ่อก็ดีตรงนั้นแล้วก็
ใช สามคือร้านน่ารักสเปซเยอะ
เออร้านน่ารักสเปซเยอะแบบสามารถพาน้องหมาไปได้เลยหมา
อือฮึ มาข้อเสีย ของฉันเลยให้เรื่องกลิ่นสำหรับคนที่ไวต่อเรื่องกลิ่นหรือไม่ชอบกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยคือตรงนั้นน่ะ
อืม กลิ่นแรง
กลิ่นจะแรงเพราะว่ามีน้องม้าด้วยไม่ได้มีแค่
อืม
น้องหมาอย่างเดียวจะมีม้ามี
ใช่ใช่
น้องอะไรกิ้งก่าด้วย
มี คอกม้า
อืม
ก็คือมีคอกม้าแล้วก็หมาสุนัขอะค่ะเออก็เยอะ
ใช
คือก็อยู่ในร้านอะไรเงี้ยแล้วก็ข้างๆร้านก็จะเป็นที่แบบว่าเป็นบ้านของน้องหมาแต่ละซีดอะไรเงี้ยเออมันก็ส่งกลิ่น
่ ใช่ อืมใช่ เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเวลาน้องออกมาอะไรอย่างเงี้ยพฤติกรรมของน้องหมาอันนี้ให้ความรู้นิดน้อยๆคือน้องเขาจะสร้างอาณาเขตด้วยการฉี่บ้างหรือ
อืม ฉี่ ใช่ฉี่อาจจะฉี่ใส่เรา
เออฉี่ใส่เรา
ซึ่งนี่ก็โดนมาตามในคลิปเลย
เออ ฉี่ใส่เราบ้างหรือว่า อ่า เขาเรียกว่ากีรติใส่เรา
เออกีรติใส่เรา
เอออะไรเงี้ยเพื่อสร้างอาณาเขตเพื่ออันนี้บอกว่าตรงนี้หน้าที่ของฉันอะไรอย่างเงี้ยหรือบุข่มตัวอื่นอะไรเงี้ย
เออตรงนี้ที่มัน ใช
ทุกคนก็ต้องยอมรับตรงนี้ให้ได้นะคะแบบอือฮึ
่ ใช่ เออแล้วก็อันนี้ถือว่ามันไม่เป็นข้อเสียแล้วกันก็คือเรื่องราคา นี่คิดว่าเออราคาอันนี้ต้องบอกราคาก่อนนะคะราคาค่าเข้าอะค่ะคือค่าเล่นกับน้องหมา200คนละ230บาทแต่เขาจะมีแพ็กเกจให้เราเลือกก็คือ499
อืม อือฮึ
599มั้งถ้าเราไม่ผิดนะเออ
อืม 499 59นี่คือจะรวมพวกน้ำชาเค้กอะไรอย่างเงี้ยเป็นเซตให้
ใช่รวมน้ำชาเค้กอะเออเป็นเซตให้แต่ก็ เออ
สำหรับใครที่แบบอยากไปเล่นกับน้องหมาเฉยๆก็จ่ายจะได้จ่าย
ใช่ ก็จ่ายแค่ใช่
230
จ่ายแค่ 230
แต่ 230เนี่ยเราเข้าได้ทุกรอบนะคะ
คือราคา ราคาอาหารน่ะ แอบแรงมากแบบ แรงมากๆอะคือเอาง่ายๆเลยถ้าก็คือต้องเก็บตังค์เพื่อมา คือยังไงเราก็ขาดอาหารไม่ได้อะเข้าใจปะเออเราร้อนเราเหนื่อยอะไรเงี้ยน้ำก็ค่อนข้างแบบว่า
อืม อือหืออือหือ
แพงนิดนึงก็คือแต่ก็เข้าใจได้คาเฟ่ทั่วไปน้ำราคาแบบว่าเออ120ขึ้นอะไรเงี้ยเออเข้าใจได้แต่ว่าอาหารแพงแบบ
อืม
ค่อนข้างแพงมาก
อาจจะด้วยว่าเขามี service มีอะไรอีกเยอะมีน้องหมามีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ นั่นแหละก็คือทั้งหมดคือเข้าใจเข้าอืม
อืมก็ สำหรับใครที่จะไปเนาะไม่ว่าคาเฟ่น้องหมาน้องแมวที่ไหนเนี่ยก็คิดเผื่อไว้ด้วยว่าราคามันจะเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้เขาจะมี
ใช่ ใช่ใช่
service charge จาก น้องพนักงานตัวน้อยที่เป็นน้องหมาน้องแมวหรือ่ว่าพนักงานที่เขาบริการให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ย่ก็ถือว่าสมราคาแต่สำหรับเราแค่มันแรงไปนิดนึงเพราะเรายังไม่เคยไปแล้วเราไม่
เออใช ใช สมราคา มัน แรงไปนิดนึง แล้วเออใช่ เราไม่เคยไปอะไรที่แบบนี้มันก็เลยแบบเออเป็นใหม่ๆอะไรใหม่ๆสำหรับเราแต่ก็คือเข้าใจได้ค่ะเข้าใจแบบว่าเออเข้าใจได้กับราคาเนาะเพราะว่าน้องก็
ใหม่ๆ เออ อือฮึ
โหเป็นร้อยตัว
อืม
เออ
ก็
นำเข้ามาบ้างอะไรเงี้ย
ทำ ทำให้เราได้รู้ว่าครั้งหน้าถ้าเราจะไปจะเก็บตังค์ไปเท่าไหร่
แล้วเออ เราต้องเก็บตังค์ไปเท่าไหร่เพราะมีของน้องหมาขายให้ด้วยนะเออ่
อืม ใช
คือการเดินทางสำหรับแบบว่า BTS หรือว่าแบบรถประจำทางอันนี้ไม่รู้เลยจริงๆไม่ได้ศึกษาเลยแต่ว่าเราไปด้วยแบบว่าเออไปด้วยเรียกรถ
อือฮึ บริการ
อืมเราเรียกรถไปก็เลยแบบ
รถนะคะ สำหรับบริการรถสีเขียวถ้าอยากรู้ชื่อแบรนด์ก็มาเป็นสปอนได้นะคะก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์
จริง กดแชร์
กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งด้วยนะคะขอให้ทุกคนช่วยกดช่วยเพื่อนมากดติดตามด้วยถ้ายอด5ครบ500เนี่ย
เออ ผู้ติดตามครบ 500ก็เราสามารถจะเปิดคลิปสร้างรายได้ได้เนาะ
เพื่อ ใช่เปิด Super Thanks ได้เราจะได้มีเงินมาช่วยพัฒนา
อืม เออ
คลิปของเราให้ดียิ่งขึ้นนะคะ
พัฒนาตัวเราด้วยค่ะมีเนาะ มีหลาย
ประมาณนั้นเลยเหรอ
เออ
อาจจะได้แค่ภายนอก ปาก นะคะก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะสำหรับคลิปหน้าถ้าอยากรู้ว่าพวกเราไปไหนก็ติดตามในช่องอย่ามาแอ๊บได้เลยค่ะ
อย่ามาแอบได้เลยนะคะ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้ยแสบตาคันตา
โอ้ เหนื่อยมาก walk หนึ่งวันวันนี้คือเหนื่อย
วอล์กหนึ่งวันแต่ข้ามมาปิดคลิปตอนไหน